สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอังคาร ยี่สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันอังคารในสัปดาห์ที่สี่ เทศกาล ปัสกาครับวันนี้ก็จะนำเอา บทอ่านจากบทเทศโดยนักบุญ เปโตรกิสโลโกพระสังฆราชหัวข้อบอกว่าพระเป็นเจ้าได้ทรงเรียกเราทุกคนให้เป็นเครื่องบูชาและเป็นสงฆ์นะครับท่านก็เขียนไว้ตอนหนึ่งบอกว่า สังฆภาพของบรรดาคริสตชนนี้น่าพิศวงอย่างยิ่ง เพราะเขาเป็นทั้งเครื่องบูชาที่ถูกถวายในนามของเขาเองและเป็นสงฆ์ผู้ถวายบูชา เขาไม่จำเป็นต้องออกไปนอกตัวเอง เพื่อหาเครื่องบูชาที่เขาจะต้องถวายแด่พระเจ้า พร้อมกับตัวเองและในตัวเองเขานำเครื่องบูชาที่เขาต้องถวายแด่พระเจ้านั้น สำหรับตัวเองเครื่องบูชาก็คงอยู่พระสงฆ์สงฆ์ก็คงอยู่ เป็นคนหนึ่งและคนเดียวกันเสมอเมื่อถวายบูชาแล้วเครื่องบูชาก็ยังคงมีชีวิตอยู่สงฆ์ซึ่งถวายบูชาไม่สามารถฆ่าเครื่องบูชาเป็นเครื่องบูชาที่น่าพิศวงอย่างยิ่ง กายถูกถวายโดยไม่ถูกฆ่าโลหิตถูกถวายโดยไม่ต้องมีการหลั่งโลหิต นักบุญเปาโลกล่าวว่าเดชะพระเมตตาของพระเป็นเจ้าข้าพเจ้าวอนขอท่านให้ถวายร่างกายของท่านเป็นเครื่องบูชามีชีวิต พี่น้องที่รักเครื่องบูชานี้เลียนแบบเครื่องบูชาของพระคริสต์เจ้าในการถวายบูชานี้ พระองค์ได้ประทานพระกายของพระองค์เป็นเครื่องบูชาทรงชีวิตสำหรับชีวิตของโลกแน่นอนพระองค์ทรงถวายพระกายของพระองค์เป็นเครื่องบูชาทรงชีวิตเพราะว่าแม้พระองค์จะถูกฆ่าและก็ตามพระองค์ก็ยังดำรงชีวิตอยู่ในเครื่องบูชาเช่นนี้ความตายก็รับค่าไถ่ของมันแต่เครื่องบูชายังคงดำรงชีวิตอยู่ความตายเองได้รับการปรับโทษโดยเหตุนี้แหละความตายสำหรับบรรดามรณสักขีจึงเป็นการเกิดอย่างแท้จริงและอวสานของพวกเขาเป็นการเริ่มต้น การถูกตัดสินลงโทษของพวกเขาเป็นประตูสู่ชีวิตทั้งพวกเขาที่ใครๆคิดว่าตายจากโลกแล้วก็กลับรุ่งเรืองในสวรรค์นักบุญเปาโลกล่าวไว้อีกว่าเดชะพระเมตตาของพระเป็นเจ้าข้าพเจ้าวอนขอท่านให้ถวายร่างกายเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตและศักดิ์สิทธิ์ ท่านประกาศก ได้กล่าวไว้ทำนองเดียวกันเครื่องบูชาและเครื่องเผาบูชาพระองค์ไม่ทรงปรารถนาแต่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมร่างกายไว้สำหรับข้าพเจ้า พระเป็นเจ้าได้ทรงเรียกเราแต่ละคนให้เป็นเครื่องบูชาและเป็น สงฆ์ท่านอย่าเป็นเหตุให้อำนาจที่พระเจ้าประทานให้แก่ท่านเสียไป จงสวมเสื้อแห่งความศักดิ์สิทธิ์คาดเอวด้วยเข็มขัดแห่งความบริสุทธิ์ขอให้พระคริสต์เจ้าเป็นหมวกสำหรับท่าน ขอให้กางเขนบนหน้าผากของท่านปกปักรักษาท่านเสมอ ขอให้เกราะของท่านจงเป็นการรู้จักพระเป็นเจ้าที่พระองค์ได้ประทานแก่ท่าน จงเฝ้าระวังให้กำมยานแห่งความภาวนาลุกอยู่เสมอและส่งกลิ่นหอมหวนจงถือดาบของพระจิตเจ้าจงให้หัวใจของท่านเป็นแท่นบูชาแล้วจงวางใจในพระเป็นเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตใจ ถวายร่างกายของท่านเป็นเครื่องบูชาพระเป็นเจ้าไม่ทรงปรารถนาความตายแต่ทรงปรารถนาความเชื่อ พระเป็นเจ้าไม่ทรงกระหายเลือดแต่ทรงกระหายการมอบถวายตัวเองพระเป็นเจ้าไม่ทรงระงับพระพิโรธด้วยการฆ่าแต่ด้วยการถวายตัวจากหัวใจที่เป็นอิสระเสรีครับพี่น้องก็เป็นสิ่งที่นักบุญเปโตรคริสโลโกก็ได้เทศได้สอนนะครับ ท่านก็อธิบายได้แจ่มชัดยิ่งขึ้นและเราก็ได้มีความรู้เพิ่มเติมว่าพระเป็นเจ้าทรงเรียกเราทุกคน เราทุกคนในที่นี้ไม่ไม่ได้หมายถึงสังฆราชหรือพระสงฆ์หรือนักบวชเท่านั้นแต่ว่าทุกคนเลยที่เป็นคริสตชนเนี่ย พระเจ้าทรงเรียกเราเรียกเรามาเพื่อเป็นเครื่องบูชาและก็เป็นพระสงฆ์คือเป็นผู้ถวายบูชาเป็นสงฆ์ด้วยเพราะฉะนั้นในศีลล้างบาปเนี่ยเราจึงทราบเราเรียนรู้มาแล้วนั่นคือเมื่อเรารับศีลล้างบาปเราจึงมีหน้าที่สามประการสำคัญคือหน้าที่ของการเป็นพระสงฆ์ก็คือหน้าที่ของการถวายบูชาหน้าที่ของการเป็นประกาศกก็คือหน้าที่ของการประกาศถึงความรักพระเมตตาของพระเป็นเจ้าและหน้าที่ของการเป็นกษัตริย์ก็คือหน้าที่ของการที่จะต้องดูแลที่จะต้องเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คือว่าการรับใช้ซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพันธะของศีลล้างบาปที่เราเป็นคริสตชนเนี่ยคำว่าเป็นคริสตชนก็คือเราต้องทำเหมือนที่พระเยซูเจ้าเป็น และพระองค์ก็มาสอนเราวันนี้นักบุญเปโตรคริสโลโกก็อธิบายชัดเจนว่า เครื่องบูชาที่เป็นปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ใช่เครื่องบูชาที่เป็น ร่างกายของเราที่จะต้องนำไปฆ่านำไปเอาเลือดออกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แต่ทุกครั้งที่ เราไปร่วมกันถวายบูชาขอบพระคุณเราร่วมไปฟังมิสซาไปร่วมมิสซาเนี่ยนะครับ ก็หมายถึงเราไม่ใช่เป็นเพียงเข้าไปฟังไปดูไปได้ยิน ประธานหรือพระสงฆ์ทำมิสซาเท่านั้นไม่ใช่แต่เราเป็นส่วนหนึ่ง เราเป็นเครื่องบูชาพร้อมกับองค์พระเยซูเจ้า ในบูชาขอบพระคุณคือ พระเยซูเจ้าทรงถวายพระองค์เองร่วมกับเราเราร่วมกับพระองค์เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ถวาย ชีวิตของเราเป็นเครื่องบูชานะไม่ได้ เอาเครื่องบูชาแบบร่างกายแบบสมัยก่อนสัตวบูชาไม่ใช่แต่ว่า เป็นการมอบชีวิตของตนเองนั้นแด่พระเป็นเจ้านี่คือสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นในเวลาเดียวกันเราก็เป็นผู้ถวายบูชาด้วย พร้อมกับพระสงฆ์เพราะฉะนั้นในบูชาขอบพระคุณจึงมีความเป็นหนึ่งเดียวกันนะมีการสรรเสริญพระเป็นเจ้าขอบพระคุณและก็ทำหน้าที่ของตัวเองแต่ละทั้งหลายทั้งปวงนั้นทั้ง ชุมชนตรงนั้นผู้ที่ร่วมถวายบูชาตรงนั้นก็คือทุกคนเป็นทั้งเครื่องบูชาเป็นทั้งผู้ถวายบูชาไม่ใช่เป็นเพียงพระสงฆ์ที่ถวายบูชานะครับนี่เป็นสิ่งที่เราเข้าใจในสมัยนี้แล้วเราก็เชื่ออย่างนั้นเพราะฉะนั้นขอให้เราเป็นผู้ที่ถวายบูชาและก็เป็นเครื่องบูชาอย่างดีตามพระประสงค์ของพระองค์ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ